โอ้โห hello ยกมือ bye bye hello <laughs> โอ้โห hello hello <laughs> อือหืออันนี้เป็นเรือสำราญครับพี่น้องนี่ครับ คนเต็มครับป๊าดคนมาล่องเรือสำราญเป็นเรือดินเนอร์ครับมีสองลำครับ โอ้โหแทนแทนแท้ขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ เห็นบอเห็นบอโอ้ยนอโอ้ยนอสวยสวยสาวหมวยแต่งชุดเรียนไทยนะครับทุกคนนี่ครับ แต่นี่เป็นเรือสำราญนะครับ Hello Hello มารอบนี้ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ต้นปีสองห้าหกแปดก็ยังสวยงามคือเก่าเนาะนี่ครับ สุดยอดของการออกแบบเนาะ ว้าว นี่ครับ ด้านทางขึ้นกับเก๋ไก่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ ออกแบบได้อย่างสวยงามครับ สวยแค่ไหน สวยจนองค์การ Unesco ยกย่องชมเชยครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นป้ายขององค์การ Unesco นะครับ Bangkok City of Design ประจำปี สองพันสิบเก้า ครับ โอ้โห สวยงามจน Unesco ยกย่องนะครับ ว้าว นี่คือสวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับ โอ้โห ซับคือเก่าเนาะพี่น้องนี่ครับ ต้นปีสองห้าหกแปดก็ยังสวยงามคือเก่าครับ ซับหลายซับหลาย ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี เด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนมาเที่ยวชมสวนลอยฟ้าที่สวยงามครับ สวยงามจนองค์การ Unesco ยกย่องนะครับ Bangkok City of Design สองศูนย์หนึ่งเก้า ครับ โอ้โห สุดยอดของการออกแบบนะครับ ด้านซ้ายทางขึ้นเป็นทางลาด ด้านขวาเป็นขั้นบันได ด้านพูนก็เป็นลิฟต์เนาะ สวนลอยฟ้าเจ้าพระยา เจ้าพระยาสกายพาร์คครับ วันนี้ก็ขอพาพี่น้องมาเที่ยวชมมาอัปเดตเนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนมองนี้ก็เป็น รางรถไฟฟ้าลาวาลีนเนาะ แต่ก็สร้างไม่แล้วเสร็จนะครับ เจ้าพระยาสกายพาร์คก็มีตัวอังกฤษ ด้านนี้เป็นตัวจีนครับ เป็นตัวจีนตัวอังกฤษ นี่ครับ สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาพศ สองห้าหกสามครับ เดิมเป็นรางรถไฟฟ้าลาวาลีนที่สร้างไม่เสร็จในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับ ต่อมาก็ นำมาสร้างเป็นสวนลอยฟ้าครับ มีความยาว สองร้อยแปดสิบ เมตร มีความกว้าง แปดจุดห้าศูนย์ เมตรเนาะ โอ้โห สวยงามครับพี่น้องครับ ว้าว ก็สร้างขึ้นในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ สร้างและเสร็จเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งชื่อว่าสวนลอยฟ้าเจ้าพระยา หรือว่า เจ้าพระยาสกายพาร์คครับ โอ้โหสวยจริงๆครับทุกคนครับ นี่ครับ ด้านนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับโอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพาน้องหมามาเดินเล่นครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> โอ้โหน่ารักจริงๆเป็นน้องหมา <laughs> โอเคเราเดินชมต่อดีกว่าขึ้นมาแล้วก็เป็นดอกไม้ครับ ด้านตรงข้ามก็เป็นสะพานพุทธครับนี่ครับแต่ด้านหน้านี้เต็มเต็มป๊าด นึกว่าต้นปีสองห้าหกแปดจะไม่มีคนมานั่งชมวิวครับ แต่ที่ไหนได้เต็มเต็ม วันนี้โอ้โห นี่พี่น้องหนังเต็มครับ นี่ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อเนาะ นี่ครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ มานั่งชมวิวครับ บางคนก็มาถ่ายรูปแต่งชุดคุยครับ การพูดก็เป็นฝรั่งครับพี่น้องนะครับ สวยงามจนชาวต่างชาติต้องมานั่งชมวิวครับนี่ครับ เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่ง ด้านพูดก็เป็นฝรั่งครับมาถ่ายรูปครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง งามเด้ครับ ตรงหน้าพื้นก็คือไอคอนสยามครับ ด้านหน้าก็เลอธงฟ้าครับ โอ้โห นี่ครับ ท้องฟ้าของกรุงเทพมหานคร ในปีสองห้าหกแปดนะครับ สวยสวยครับพี่น้องนี่ครับ ด้านเตอร์เป็นดอกไม้ครับนี่ครับ งามบองามบอเป็นดอกไม้ แต่ เอฟ ซี ก็เคยบอกนะครับแต่ก็ลืมชื่อเนาะ <laughs> ลืมชื่อดอกไม้อีกแล้วครับท่าน <laughs> โอ้โห สวยจริงๆก็มีป้าย เขียนไว้ว่าห้ามดื่มสุราและของมึนเมานะครับห้ามสูบบุหรี่นะครับ โอ้โห นี่มาแล้วครับด้านหน้าก็เป็นเรือสำราญครับ ไม่น่าเชื่อเนาะว่าพวกนี้ จะกลายเป็นแลนด์มาร์คข้ามปีครับ นี่ครับ เป็นบ้าฝรั่งเป็นสาวฝรั่งมาหาชมวิวมาหาถ่ายรูปนี่มาแล้วครับเป็นเรือสำราญครับ สวยสวย แม่น้ำเจ้าพระยาก็สวยงามนะพี่น้องครับ มีความสะอาดมากครับ โอ้โห ท้องฟ้าวันนี้ช่างสดใส รับศักราชใหม่ สองพันยี่สิบห้า สองห้าหกแปดครับปีนี้เมืองไทยสดใสอย่างแน่นอนครับ เรื่องการท่องเที่ยวนี้จัดเต็มครับ ซึ่งปลายเดือนนี้ก็จะมีงานตรุษจีนเนาะ ต่อโดยวันแห่งความรัก แล้วก็สงกรานต์ สงกรานต์แล้วก็เข้าพรรษาบุญบั้งไฟ แห่ปราสาทผึ้งอุบลไหลเรือไฟนครพนมครับ นี่ครับพี่น้องมาแล้วครับสวยสวยโอ้โหนี่ครับ ขอซูมนะครับขอซูมนะครับ นี่เป็นเรือสำราญด้านซ้ายเป็นเรือธงฟ้าเป็นเรือสองสันคนเต็มครับพี่น้องครับ โอ้โห มาแล้วครับ Hello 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 โอ้โห Hello ยกมือ bye bye Hello โอ้โห hello hello อือหืออันนี้เป็นเรือสำราญครับพี่น้องนี่ครับคนเต็มครับ คนมาล่องเรือสำราญเป็นเรือดินเนอร์ครับมีสองลำครับ โอ้โห ก็ขอเชิญเด้อขอเชิญ เอฟ ซี เด้อขอเชิญมาล่องเรือสำราญเนาะ นี่ครับ แต่ราคาก็ไม่มั่นใจนะครับว่ากี่บาทเนาะ <laughs> แต่ก็คิดว่าคงจะไม่แพงนะครับ โอ้โห สวยงามครับพี่น้องครับ นี่ครับ ด้านพูดก็คือ King Power มหานครครับ รูปทรงสวยงามเก๋ไก๋เนาะ King Power มหานครครับ ลำใหญ่มากครับ ด้านนี้เป็นเรือลากจูงทรายครับ เป็นเรือลากจูงทราย ตอนนี้เรือสำราญก็ต้องหลบให้เรือลากจูงทรายเนาะนี่ครับ <laughs> โอ้โห แค่เขามาส้มวิวนี่ก็ถือว่าคุ้มค่าพี่น้องเอ้ยนี่ครับมาเบิ่งความรุ่งเรืองของกรุงเทพมหานครครับตึกสูงแล้วฟ้าครับ แต่ด้านนี้เต็มเต็มครับนี่เป็นบ่าวฝรั่งเป็นน้องนิสิตนักศึกษามาแต่งชุดคุยด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งเห็นบ่ครับสวยงามจนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต้องมานะครับ ด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับพี่น้องครับด้านนี้นี่ครับ ด้านนี้เป็น ด้านนี้เป็นสาวฝรั่งเป็นบ่าวฝรั่งครับนี่ครับมาหาถ่ายรูปเนาะมาชมวิวในยามค่ำ โอ้โหมุมนี้สวยจริงๆครับพี่น้อง อย่าหาว่าถ่วงเวลานะครับ โอ้โห มุมนี้สวยจริงๆครับ โอเคเดินต่อเนาะ นี่ครับ Sorry นี่ เป็นน้อง นิสิตนักศึกษาเรียนจบแล้วก็มาแต่งชุดคุยโอ้โห มุมนี้ก็สั่งสวยงาม ตรงนี้ให้ขึ้นมาชมฟรีด้วยครับตรงนี้ให้ขึ้นมาชมฟรีไม่ได้เสียตังค์นะครับ เป็นสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาครับ ก็สร้างขึ้นในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีเนาะ ตอนนี้ท่านก็เป็นองคมนตรีครับ นี่ครับพี่น้อง เพลงค้ำเพลงงามเด้อครับนี่ครับแต่ถ้า เอฟ ซี จะมาก็ขอให้มาช่วงนี้นะครับ ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆเลยครับ ความยาวนี่ก็สองร้อยแปดสิบเมตรเนาะ ความกว้างก็ แปดเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับ แล้วใครจะเชื่อเนาะว่ามองนี้ เป็นรางรถไฟฟ้าครับ แล้วนำมาปรับปรุงนำมาก่อสร้างเป็นสวนลอยฟ้า เห็นว่าคนออกแบบก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เป็นคนออกแบบนะครับ นี่ครับพี่น้อง ด้านนี้ก็สวยงามครับนี่ครับ เป็นมองหนังชมวิวครับ ด้านนี้ก็เป็นน้อง นิสิตนักศึกษาเนาะ แต่คนเรียนจบแล้วเฮาก็ต้องฮ้องว่าบัณฑิตเนาะ ก็ต้องเรียกว่าเป็นน้องบัณฑิตเนาะ ด้านนี้ก็เป็นบ้าวฝรั่งครับ ด้านพ้นก็เป็น อนันตาคาเฟ่ ด้านซ้ายมือ ดอกสีชมพูนี่ เอฟ ซี เคยบอกนะว่าอันนี้คือดอกชงโคนะครับนี่ครับ เป็นดอกสีชมพูเป็นดอกชงโค แต่ถ้า <laughs> วันนั้นพูดผิดก็ต้องขอโทษเด้อ แต่เห็น เอฟ ซี บอกว่าเป็นดอกชงโคนะครับ ออกดอกเป็นสีชมพูครับสวยๆครับ เบิ้งไกลๆคล้ายดอกซากุระนะครับ ดอกชงโคนี่ครับ อ่าด้านนี้ก็เป็นมองชมวิวครับ
ใจคนนั้นเป็น
นี่ครับหนังเต็มครับ ด้านนี้เป็นวัดประยูรด้านนี้ โอ้โห สวยงามซะเหลือเกิน ตรงหน้าก็เป็นดวงอาทิตย์เนาะ สวยสวย ท้องฟ้ายามเย็นของไทยครับ ได้มาทั้งทีก็มาให้สุด สวนลอยฟ้าครับ ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้นทางลงนะครับ ลงไปนี้เฮาก็สามารถ ย่างเลาะตามริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้ครับ ลงไปนี้ เดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้หรือว่า ไปที่วัดประยูรได้นะครับ ด้านเตอร์ก็มีสนามกีฬา ฟุตบอลบาสเกตบอลครับ ตรงไปพูนก็ไป วงเวียนใหญ่ครับ ตรงไป เป็นวงเวียนใหญ่เป็นฝั่งธนบุรีเนาะ โอ้โหสวยสวยท้องฟ้ายามเย็น ลมเย็นจอยๆครับ ตอนท้ายคลิปนี้กะคิดว่าน่าจะประมาณ สาวกว่าองศาครับ นี่ครับ ด้านซ้ายมือเป็นสะพานพุทธครับ ก็เป็นสะพานสีเขียวนะครับทุกคนนี่ครับ งามบองามบอ ถ้าใครว่างก็ขอเชิญเด้อพี่น้องขอเชิญมาหาชมวิวครับ การไปกันมาก็ง่ายครับขอให้มาด้วย เอ็ม อาร์ ที มาเอาะที่มาลงที่ สนามชัยครับแล้วก็เฮอใช้ทางออกหมายเลขสี่หรือว่าหมายเลขสามครับย้างมาทาง ปากคลองตลาดนะครับหรือว่ามาทางสน.พระราชวัง ก็ถึงเลยครับ นี่ครับพี่น้องงามเด้ครับ ลมเย็นจอยๆเนาะลมเย็นบ่อยๆ เป็นสาวมุสลิมครับ แต่ถ้าค่ำกว่านี้ก็จะสวยงามไปอีกแบบนะครับ แต่วันนี้บ่าวนัดก็อยู่ค่ำไม่ได้ครับเพราะว่า ต้องไปหลายที่เนาะ <laughs> ต้องฟ้าวถ่ายคลิปครับ เวลามีน้อยครับ <laughs> เวลามีน้อยก็ต้องรีบถ่ายคลิปครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะขอพาทุกคนไปเที่ยวไปชมอยู่ที่สะพานพุทธนะครับไปเบื้อง ผู้สาวเนาะเพิ่นกับมาถ่ายรูป ดอกไม้กับสะพานพุทธนะครับ มองหันก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งนะครับ เต็มไปด้วยหนุ่มสาววัยรุ่นไทยและชาวต่างชาติครับ มาถ่ายรูป กับสะพานพุทธถือช่อดอกไม้นะครับ นี่ครับเป็นน้องบัณฑิตครับ เรียนจบแล้วก็มา ถ่ายรูปกับชุดคุยเนาะ ตอนนี้กรุงเทพมหานครตอนนี้ก็เต็มไปด้วยแลนด์มาร์กนะครับ อย่างเช่นซอยประตูนกยูงก็เต็มไปด้วยหนุ่มตีสาวหมวยครับแล้วก็ที่หน้าห้าง เอ็ม บี เค สกายวอล์กวันสยามครับ รวมทั้งมงนี้ครับแล้วก็ สะพานพุทธ สวนเบญจสิริ สวนเบญจกิติ ทางเดินลอยฟ้าสวนเบญจกิติครับ ก็เป็นแลนด์มาร์กเนาะ ปีนี้เมืองไทยก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมีคนมาเที่ยวสี่สิบล้านคนครับ แต่ณวันถ่ายคลิปนี้ก็มาแล้วล้านกว่าคนนะครับ นี่ครับเป็นบ่าวฝรั่งครับ มาถ่ายรูป
แต่ที่หน้าดิแต่ที่หน้า
โอ้โห นั่งกันเต็มเป็นสาวฝรั่งครับพี่น้องครับ ป๊าดนอนนี่ครับ เท่งค้ำคนเท่งมาครับ ยิ่งค่ำคนยิ่งมาครับนี่ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้ จะกลายเป็นแลนด์มาร์คครับนี่เป็นสาวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ มาอีกแล้วครับเรือลากจูงทรายครับ สวยงามเหลือเกินครับ ว้าว ตอนนี้สาวหมวยกำลังขึ้นมาสาวหมวยแต่งชุดนักเรียนไทยนะครับทุกคน แท่นแท่นแท้ขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ เห็นบอเห็นบอโอ้ยนอโอ้ยนอสวยสวย สาวหมวยแต่งชุดเรียนไทยนะครับทุกคนครับ แต่นี่เป็นเรือสำราญนะครับ Hello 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 ขอซูมนะครับ นี่ Hello Hello <laughs> วันนี้คนเต็มเรือพี่น้องนะครับโอ้โหนี่ครับ เป็นเรืออลังก้าเนาะนี่ครับ โอ้โหเรือลำบ้องใหญ่ครับนี่ครับพี่น้อง ว้าว Hello <laughs> โอ้โหนี่ครับ <laughs> ด้านนี้ก็เป็นเรือ White Orchid White Orchid River Cruise ครับด้านนี้ โอ้โห ลำใหญ่จริงๆครับ Hello ก็ขอให้ทานข้าวให้อร่อยนะครับ <laughs> โอ้โหวันนี้สุขใจสุขใจ นี่ครับพี่น้องด้านนี้เป็นสาวหมวยครับ สวยสวยโอ้โหสาวหมวยมาถ่ายรูปครับ โอ้ยเนาะพี่น้อง <laughs> โอเคเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอครับเจอเด้อที่เข้ามาครับส้มครับ ถ้าเผื่อสอบเจอสอบใจก็ต้องขอขอไลค์ฝากแชร์เด้อถ้าเผื่อว่างผมก็ต้องขอเชิญเด้อขอเชิญเธอมาหาถ่ายรูปครับอยู่ที่สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาครับตรงนี้ก็ให้มาชมฟรีนะครับสวยสวย โอ้โหวันนี้ท้องฟ้าช่างสวยงามซะเหลือเกินครับพี่น้องครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ ว้าว คลิปนี้กะต้องขอครับเจอเด้อที่เข้ามาครับส้มครับ ถ้าเผื่อว่างผมจะต้องขอเชิญเด้อขอเชิญเธอมาเที่ยวชมความงามครับอยู่ที่ สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาครับ คลิปนี้กะต้องขอครับเจอไลครับถ้าผู้เลอสอบเจอสอบใจกะต้องขอขอไลค์ฝากแชร์เด้อเพื่อเป็นแห่งใจแห่งใจในการจะหาถ่ายคลิปครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำบายดีเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้โห สวยจริงๆ ด้านนี้ก็เป็นสาวหมวยครับพี่น้อง สวยสวย <laughs> บ๊ายบาย